สวัสดีครับนะยินดีต้อนรับนะทุกท่านเข้าสู่หลักร้อยสู่หลักล้านโครงการเปลี่ยนชีวิตนะฮะโดยผม Thiwa ทองมั่นคงนะฮะนี่เป็นเทปแรกนะเป็นลักษณะของ โฮมรูมก่อนเรียนที่เราจะเริ่มต้นนะฮะเรียนรู้กันในเรื่องต่างๆนะฮะของการเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนฐานะขึ้นไปนะส่วนว่าใครจะอยากมีเท่าไหร่แล้วแต่คุณนะแล้วแต่คุณในคอร์สว่าในโครงการนี้นะมันก็อาจจะไม่ได้จำกัดอยู่ที่หลักล้าน อาจจะเป็นหลัก10ล้านก็ได้ หรืออาจจะเป็นหลักแสนก็ได้นะแล้วแต่คุณเพราะว่าฐานะและก็ความเป็นมาของแต่ละบุคคลไม่เท่ากันนะแต่ในวันนี้นะผมเอาเรื่องโฮมรูมก่อนเรียนเรื่องนี้มาพูดให้ฟังก่อน นะว่าเราควรจะรู้จักอะไร นะเราควรจะรู้จักอะไรผมจะเน้นทุกอย่างนะอยู่ที่จิตวิทยานะแล้วก็บอกไว้เลยว่าผมไม่ได้เรียนสูง แล้วก็ไม่ได้มี ท่านผู้รู้ใดๆนะมา ชี้แนะ แล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรที่จะเป็น ข้อมูลสรุป นะหรือการันตีใดๆนะฮะอยู่ที่คุณแล้วล่ะนะที่เข้ามาเรียนเนี่ยอยู่ที่คุณแล้วล่ะดังนั้น ทุกอย่าง จะได้อะไรมากน้อยเท่าไหร่อยู่ที่คุณนะฮะอยู่ที่คุณ อ่ะเรามารู้จักสิ่งแรกกันนะเรามารู้จักสิ่งแรกกันนะในวงจรชีวิตของเรานะผมเรียกว่าวงจรอุบาท กับวงจรดีนะหรือว่าวงจรแห่งความจนเนี่ยแหละนะ ซึ่งมันสืบเนื่องนะมันตกทอด นะวงจรแห่งความจนเนี่ยมันตกทอดมาจาก ก็นะวงจรนั่นแหละนะฐานะของแต่ละคนถูกไหมทีนี้ ตัดเรื่องนั้นไปนะตัดเรื่องนั้นไปว่าวงจรแห่งความจนเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะมันสืบทอดทาง DNA นะ DNA ทั้งทางชีวภาพแล้วก็ทาง เขาเรียกว่าพันธุกรรมกับทางสังคม นะแต่สิ่งเนี้ยที่ผมเอามาเสนอให้ดูเนี่ยมันเป็นวงจรหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะพันธุกรรมทางสังคม นะที่เราเป็นกันมาและเราไม่เคยรู้จักมันเราไม่เคย จะได้แก้ไขมันนะมาดูนะอันแรกที่ผมทำออกมานะนั่นก็คือสามเหลี่ยมพีระมิดนะรูปหัวกลับ นะ เราต้องรู้จักไหม ต้องรู้จักฮะ ถ้าเรารู้จักสามเหลี่ยมพีระมิดหัวกลับมีหลายรูปแบบมากนะฮะ ถ้าเราเริ่มรู้จักพีระมิดหัวกลับและเรา เห็นว่าเราอยู่ตรงไหนเราจะเริ่มเข้าใจนะ นั่นก็คือนะเราอยู่ตรงนี้ฮะ นะเล็กๆเนี่ยนะเรา เมื่อเราอยู่ตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเมื่อเราเริ่มโตนะเราก็ทำงานนะผมจะไปเร็วๆนะฮะสั้นๆไปเร็วๆแล้วก็เข้าใจง่ายมากนะเราเริ่มโตเราก็ทำงานนะเมื่อเราทำงานเราก็ใช้จ่ายนะเมื่อใช้จ่ายเราก็ทำงาน นะทำงานเสร็จเราก็ใช้จ่ายอีกนะทีนี้การใช้จ่ายเนี่ยมันอยู่ที่อะไร นั่นคือความอยากนะ ผมจะเน้นตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆว่าจะเน้นกรอบชัดๆนะ นี่คือความอยาก เราใช้จ่ายด้วยความอยาก นะฮะ ดังนั้น ให้พวกเราคิดนิดหนึ่งว่าการที่เราใช้จ่ายเนี่ยด้วยความอยากมันไม่ใช่ความต้องการอย่างแท้จริงมันไม่ใช่ความจำเป็นนะฮะวอนแค่นั้นมันไม่ได้นีดนะฮะมันเป็นแค่การ จ่ายเงินที่เราทำงานมาได้เนี่ยด้วยความวอนหรือความต้องการ ฉันต้องการเสื้อผ้าใหม่ฉันต้องการนู่นนี่นั่นโน่น บลาบลาเยอะแยะไปหมดนะนั่นคือความต้องการของเรา นะให้เราพิจารณาตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวค่อยมาอันนี้เมื่อเราทำมาอย่างนี้ทั้งหมดปุ๊บสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น คือ เนี่ย ภาระหนี้สิน นะฮะ ภาระหนี้สินที่กดทับเรา นะฮะ จาก เนี่ย ค่าใช้จ่าย นะฮะ ภาระหนี้สินต่างๆมันจึงกดทับเราอยู่ทั้งหมด นะฮะ เมื่อมันกดทับเราอยู่ทั้งหมดมันจึงส่งผลไม่ดีลงมา ถูกไหม เราจึงต้องรับแรงกดดันทั้งชีวิตนะฮะที่เราเป็นกันอยู่ นะฮะ บางคนอาจจะบอกว่ามีความสุขนะตอนนี้ก็จริงนะแต่พอผ่านเวลาไปเนี่ยเวลาผ่านไปอีก1 ปี 2 ปีคุณจะเริ่มรู้สึก ตรงนี้น่ากลัวไหมน่ากลัวน่ากลัวนะฮะเพราะว่า ทั้งหมดที่เอามาพูดให้ฟังเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยจากชีวิตผมด้วย นะชีวิตผมด้วยผ่านชีวิตมานานนะภาระต่างๆมันก็เริ่มกดทับตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยตอนที่ผมเริ่มต้นทำงานใช้จ่ายเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยนะมันสบายมันมีความสุข นะมันก็โอเคนะเราก็ไปเลือกของต้องใช้อะไรงี้นะตามความอยากของเราแต่เมื่อเวลาผ่านไปอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะมันจึงเกิดแรงกดทับลงมาเพราะฉะนั้นเมื่อแรงกดทับลงมาเราจึงเป็นอิฐก้อนเล็กๆตรงนี้ฮะ อิฐก้อนเล็กๆของพีระมิดหัวกลับตรงนี้ เราถูก แรงกดดันทั้งหมดกดทับลงมาด้วยคำว่าภาระหนี้สิน ทีนี้ไอ้ภาระหนี้สินเนี่ยมันเกิดจากบ้านรถ หรือเปล่าก็ใช่ นะเพียงแต่เราไม่ได้มองถึง ค่าใช้จ่ายที่มันเป็นปกติที่มันควรจะมี นะฮะเมื่อเกิดแบบนี้ขึ้นมันจึงเป็นวงจรอุบาทหรือที่เรียกกันว่าไซเคิล นะฮะเนี่ย ไซเคิลเนี่ยผมก็มาแค่วาดซ้ำนะเพราะผมวาดไว้แล้ว ผมเขียนไว้แล้วนะ วงจรเนี้ยมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตาม อายุ ของเรา นะฮะ ยิ่งอายุเรากี่ปีล่ะนะฮะ วงจรมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนวง รอบวงของต้นไม้อายุปีของต้นไม้นั่นแหละมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ด้วยการใช้จ่ายที่เราไม่มีเหตุผล นะการใช้จ่ายที่ไม่มีเหตุผลคืออะไรนะฮะ ยกตัวอย่างให้ฟังนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตามหาความสุข นะฮะ ที่ ไม่เคยมีนะฮะ ตรงนี้ฮะ ตามหาความสุขที่ไม่เคยมีอยู่จริง นะฮะ เรามีรถคันหนึ่งแล้วเราก็อยากมีรถใหม่ นะเราคิดว่ามีรถใหม่แล้วเราจะมีความสุขซึ่งก็ไม่จริงอยู่ดีเดี๋ยวเราก็ไปตามหารถใหม่ ซึ่งผมไม่ได้มาแอนตี้เรื่องการมีรถมีบ้านนะเป็นเรื่องดีแต่เราควรจะคิดและพิจารณาใหม่ในเรื่องพวกนี้นะเราบอกว่าเราได้เสื้อใหม่เราอาจจะมีความสุขนะฮะเรามีแก้วแหวนเงินทองใหม่เราจะมีความสุขเราก็หาของใหม่อยู่ดีถูกไหม นะ ไม่พูดเยอะในเรื่องนี้นะผมไม่สอนเยอะแต่ผมจะสอนแค่นี้พอนะเพราะรายละเอียดมันเยอะแล้วพอมันเยอะมากเข้าเนี่ยเพื่อนๆที่เข้ามาเรียนเนี่ยอาจจะแบบ นะแต่ความเป็นจริงนี่คือนะตามหาความสุขที่ไม่เคยมีอยู่จริงด้วยแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานะโทรศัพท์มือถือ ที่อยู่อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ความดูดีความคิดว่าจะได้การรับการยอมรับจากสังคม ต่างๆนะสุขภาพอีกเป็นไงฮะ นะสุขภาพ นะฮะ นะประกัน ถูกไหม ต่างๆนานา ล้อมเราเต็มไปหมดเลยนะฮะ มีเยอะแยะนะฮะมีเยอะแยะ มีอะไรอีกอะนะท่องเที่ยว ใช่ไหมฮะ สังสรรค์ นะทุกวันศุกร์ ถูกไหม อะไรอีก คิดได้คุณลองเขียนใส่เข้าไป ในวงจรนี้เลยถ้าคุณคิดได้ สิ่งที่เราใช้ นะสิ่งที่เราจ่าย สิ่งที่เราเป็นมามันเป็นตัวที่ดึงดูดเงินเราไปทำให้เราอยู่ในวงจรอุบาทนะ ซึ่งเป็น สิ่งแรกที่เราต้องรู้ชีวิตคนเราเป็นอย่างนี้หมดทุกคนเป็นอย่างนี้หมดนะอ้าวแล้วทำไมเขาสำเร็จกันเพราะว่าเขารู้เรื่องนี้แล้ว โดยที่เขาเรียนหรือไม่เรียนก็แล้วแต่เขารู้เรื่องนี้โดยธรรมชาติของตัวเขาเองนะโดยธรรมชาติของตัวเขาเอง นะไม่จำเป็นที่จะต้องเรียน ในแต่ละคนนะบางคนอาจจะจำเป็นต้องเรียนนะพวกเราอาจจะจำเป็นต้องเรียนแต่บางคนที่เขาสำเร็จเขาอาจจะไม่ต้องเรียนก็ได้ ขออภัยนะ ง่ายๆจริงๆ <laughs> อ่ะมาดูนะ อันนี้เข้าใจแล้วนะวงจรอุบาทหรือไซเคิลเนี่ยนะ ซึ่งมันเป็นไซเคิลที่ ไม่ควรทำนะไม่ควรทำค่าใช้จ่ายต่างๆมีอีกเยอะแยะเลยฮะนะซื้อข้าวซื้อของซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมนะ นะ กระเป๋าแบรนด์เนมนะเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะฮะ อะไรอีกอ่ะ โทรศัพท์ ถูกไหม โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ นะฮะ เยอะแยะเลยนะฮะเยอะแยะเลย โอเครู้จักอันนี้แล้วนะฮะ เรามาดูอันที่สอง นะ พีระมิดที่สองที่เราควรรู้จักนะฮะที่เราควรรู้จัก ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องกันว่าเอ้เราจะเปลี่ยนฐานะชีวิตได้ยังไง นะ ไซเคิลที่สองที่เราควรจะรู้นะทีนี้คือ พีระมิด นะปกติ รูปของพีระมิดปกติที่เรา เป็นอยู่ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันแบบใหม่ เราจะแก้ไอ้ bad cycle เมื่อกี้ให้มันเป็น good cycle ผมไม่รู้จะใช้ภาษาอังกฤษถูกหรือเปล่าว่าผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะแต่อยากให้เราเรียนกันแบบง่ายๆนะฮะเรียนกันแบบง่ายๆจะได้เข้าใจง่ายๆโฮมรูมก่อนเรียนเราจะได้ไปกันเร็วๆนะคุณได้ไม่เสียเวลาเยอะนะฮะ แต่ย้ำนะฮะภาพเหล่านี้จะจำและติดตัวคุณไป มันจะจำและติดตัวคุณไปจริงๆนะถ้าคุณเข้าถึงมันนะถ้าคุณเข้าถึงมัน ภาพเหล่านี้มันจะจำและติดตัวคุณไป นะ มาดูพีระมิดหัวกลับ พีระมิดปกติ นะ เน้นนิดนึงเมื่อกี้นี่มันไม่ค่อยชัดหน่อย ชัดขึ้น นะพีระมิดหัวกลับพีระมิดปกตินะก็คือเรานะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะ เราทำงานอะไรก็แล้วแต่ เราจะเป็นอิฐก้อนแรกเหมือนกันนะเป็นอิฐก้อนแรกของพีระมิดซึ่งอยู่ที่รากฐานของพีระมิดนะทั้งหมดเมื่อเราทำงานได้นะเราก็เริ่มต้นลงทุนและเรียนรู้กับตัวเองการลงทุนกับตัวเองเป็นอะไรที่คุ้มที่สุด นะผมบอกย้ำๆนะ ทุกคลิปทุกไลฟ์นะจนมาถึงในการห้องเรียนนี้ผมก็บอกว่าการลงทุนกับตัวเองคุ้มที่สุด นะ คุ้มที่สุดและสำคัญมากเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องลงทุนและเรียนกับ ลงทุนเรียนกับตัวเอง นะหาความรู้เพิ่มเสร็จแล้วก็ไปทำงาน นะไปทำงานเสร็จได้เงินมาอย่าพึ่งเอาไปทำอะไรอย่าพึ่งไปเสพสุขอย่างเมื่อสักครู่อย่าพึ่งไปซื้อบ้านใหม่รถใหม่ทนอยู่ไปก่อนนะอยู่ที่เดิมไปก่อนอยู่แบบเดิมไปก่อนนะอย่างมีความสุขอยู่ไปเรื่อยๆก่อนนะเสร็จแล้วนำเงินที่ได้มาลงทุนเรียนรู้กับตัวเอง นะลงทุนเนี่ย ก็คือลงทุนเรียนรู้กับตัวเองเหมือนกันนะ แบบเดียวกันนะ เมื่อทำเสร็จปุ๊บคุณจะเริ่มมีความสุขแต่เมื่อตรงนี้พอเริ่มมีความสุขปุ๊บเนี่ย เราทำยังไงต่อนะฐานะของเดิมของเราก็คือเริ่มต้นลงทุนเรียนรู้ทำงานลงทุนเรียนรู้ทำงานลงทุนพอเริ่มมีความสุขมากก็ยังไม่ซื้อบ้านใหม่รถใหม่ยังไม่ซื้อบ้านหลังใหญ่ยังไม่ซื้อรถคันโตอะไรอย่างนี้นะฮะยังไม่ถอยโทรศัพท์ใหม่เอาไปลงทุนเรียนรู้กับตัวเองในเรื่องที่ตัวเองอยากจะทำ นะเพิ่มความรู้ให้ตัวเองนะเสร็จแล้ว เราจึงอยู่ข้างบนสุดของพีระมิดนะ เราจึงอยู่บนสุดของพีระมิดนี้นะฮะ เพิ่มสีนิดนึงนะมันไม่ค่อยชัดโอเค นะให้มันชัดขึ้นนะเมื่อเราเริ่มต้นทั้งหมดมาอยู่ข้างบนนี้เสร็จแล้วปุ๊บสิ่งที่เราเป็นมาต่อก็คืออะไรเมื่อเราเรียนรู้ทั้งหมดเสร็จปุ๊บเราก็ต้อง มีความสุข ทีนี้เราเริ่มต้นที่จะซื้อบ้าน ซื้อรถตามที่เราต้องการแต่งงาน นะทำอะไรอีกอะ แล้วแต่คุณเลยในช่วงนี้เมื่อคุณประสบความสำเร็จนะ ตรงนี้นะ ความสำเร็จคือเราอยู่ข้างบนสุดนะเมื่อเราสำเร็จเราก็เริ่มต้น มีความสุขได้โดยที่เราไม่ต้องแคร์เราไม่ต้องกังวลใจเราไม่ต้อง เป็นเครียดกับภาระหนี้สินถูกไหม ทีนี้ เมื่อเรามีทุกอย่างแล้ว ผมถามว่าคนที่เคยทำแบบนี้เคยใช้ชีวิตแบบนี้มาจะไปไหนต่อทำอะไรต่อนะ ก็นี่แหละ ซ้ำนะ สิ่งที่ทำซ้ำนั่นก็คือ นะเราก็ไปลงทุนนะ ทำงานลงทุนเรียนรู้กับตัวเองนะ ทำงาน มันจึงเป็น cycle ใหม่ นะ ซึ่งเป็น good cycle หรือ cycle แห่งความร่ำรวยที่มันมากขึ้นเรื่อยๆส่วนใครจะมากเท่าไหร่แล้วแต่คุณนะฮะวันนี้อาจจะหลักแสนนะฮะ ผ่านไป2ปีเป็นหลักล้านนะผ่านไป3ปี5ปีเป็น10ล้านซึ่งมันคุ้มนะตรงนี้เราก็โตของเราไปเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะมันจึงเป็นวงจรที่ดี นะ มันจึงเป็นวงจรที่ดี เข้าใจนะฮะในเรื่องที่ผมสอนในวันนี้นะฮะ โฮมรูมก่อนเรียนง่ายๆนะผมพูดถึง2 cycle นะฮะแล้วผมย้ำว่า2 cycle นี้เราต้องรู้จัก นะหลายคนอาจจะนะผมบอกเลยนะโอ้ไม่ได้ มันไม่มีประโยชน์ นะผมบอกเลยนะว่าถ้าคุณคิดว่า2 cycle นี้ไม่จำเป็นกับการเรียนรู้มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่า cycle 2อันนี้มันเป็นตัวที่กำหนดชีวิตเราอยู่แล้ว นะฮะ เราจะไปหาข้ออ้างใดๆมาก็แล้วแต่ที่จะทำหรือไม่ทำ2อันเนี้ย ก็ได้ฮะแต่ถ้าคุณไม่ทำมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นถูกไหมแต่ถ้าคุณทำนะทำด้วยการเรียนรู้มันนะเสร็จแล้วเริ่มต้นเนี่ยทำงานได้เงินมาลงทุนนะเรียนรู้เพิ่มเสร็จแล้วก็ทำงานลงทุนเรียนรู้เพิ่มเสร็จแล้วก็ ทำงานลงทุนเรียนรู้เพิ่มไปเรื่อยๆคุณจะพบกับความสุข ทั้งหมดนะเมื่อ คุณประสบความสำเร็จในชีวิต ในเรื่องของการทำงานเนี่ย คุณจะอยู่บนยอดของพีระมิดนะฮะจะอยู่บนยอดของพีระมิดซึ่ง ผมบอกไม่ได้ นะฮะว่ามัน 100% แค่ไหนมันอยู่ที่คุณ นะแต่ไอ้เจ้าสองอันเนี้ย มันอยู่คู่กับชีวิตพวกเรามานาน นะมันอยู่คู่กับชีวิตพวกเรามานานมากนะฮะ ไซเคิลแรกเนี่ยเป็นวงจรแห่งความจนนะหรือวงจรอุบาทที่เป็นกันมาตลอดนะ คนส่วนใหญ่ในโลกนี้เป็นอย่างนั้นนะซึ่งผมเองก็ตกอยู่ในนั้นมานาน นะ กว่าผมจะมารู้เรื่องนี้กว่าจะมาตกผลึกสิ่งนี้ได้เนี่ย นะใช้เวลานานมากนะ ใช้เวลานานมาก20กว่าปี28 29ปีมั้ย ประมาณเนี่ย นะเสียเวลาไปมาก เสียดายไหมไม่เป็นไรเพราะชีวิตมันมีการเดินทางมันอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผมไม่ได้เสียดาย นะผมแค่เอามาเผื่อแผ่เอามาเล่าสู่กันฟังเอามาสอนให้กับคนที่เข้ามาเรียนในคอร์สนี้นะวันนี้ก็แค่นี้นะฮะแค่นี้นั่นก็คือ2 cycle นะ cycle ที่1นะอันนี้ cycle ที่2 ภาพไม่ชัดอีกแล้ว cycle ที่2นะ cycle ที่2ก็คือ วงจรแห่งความดีความร่ำรวยที่เราจะมีกันนะในการที่เราจะได้เริ่มต้นในการเก็บออมเราทำความเข้าใจ2อย่างนี้ก่อนนะฮะ ว่า สรุปให้ฟังอีกทีนะวงจรแรกเนี่ย ทำงานใช้จ่าย ทำงานแล้วก็ใช้จ่ายมีรายได้มาก็ใช้จ่าย นะใช้จ่ายมีอะไรใช้จ่ายมีในเรื่องของการตามหาความสุขที่มันไม่เคยมีอยู่จริง นะ และมันทำให้เราหมด พอเราหมดไปเราก็ทำงานอีกทำงานอีกเสร็จแล้วเราก็ใช้จ่ายต่อ นะเพราะว่าจิตใจกับวิญญาณความคิดกับจิตใจมัน แย้งกันอยู่แค่นั้นเอง นะ อ่ะพูดต่อไปนานไปเดี๋ยวจะงงเอาไว้แค่นี้เลยนะว่าสองอย่างเนี่ยที่ผมเอามาสอนให้ฟังวันนี้นะเป็นเรื่องที่คุณเจอนะย้ำนะเป็นเรื่องที่คุณเจอและเป็นเรื่องที่คุณเป็นอยู่แต่ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนมาใช้ไซเคิลที่2เนี่ย ผมก็ยินดีด้วยนะฮะเริ่มต้นทำงานย้ำนะเริ่มต้นทำงานลงทุนเรียนรู้แล้วก็ทำงานได้เงินมาเอาไปลงทุนนะเก็บออมนะลงทุนด้วยอะไรก่อนไปนะ นะฮะ นะเยอะแยะเลยเก็บออมลงทุนนะ หุ้น อะไรอีกอ่ะ ประกัน นะ นะธุรกิจ เนาะอะไรอีก ค้าขายนะ อะไรอีก ออนไลน์อะไรอีกนะฮะอะไรอีก นะทำอาหาร นะทำอะไรอีกที่เราทำได้ที่เราจะสร้างมันขึ้นมาได้เป็นอะไรพนักงานเหรอ เราก็ทำได้นะมีเยอะแยะเลยนะ กองทุนรวมอีกไหม เห็นไหมเยอะแยะนะมีอะไรอีกที่เรา พอเราเริ่มเรียนรู้ดีขึ้นดีขึ้นในการทำงานและการลงทุนของเราเนี่ยนะ อะไรอีกดีเอ่ย ซื้อทองคำ นะซื้อทองคำ นะฮะ อะไรอ่ะถ้าเกิดคนคิดแล้วถึงว่ามีเข้าใจเรียนรู้มากขึ้นนะ คริปโตเคอเรนซี ใช่ไหมฮะ forex อะไรเยอะแยะไปเลยถ้าเกิดคุณเรียนรู้แล้วมันก็สามารถทำได้เยอะแยะเลยนะในที่ผมบอกเนี่ยเป็นแค่ยกตัวอย่างขึ้นมาว่าหลังจากที่เราเริ่มต้นลงทุนเรียนรู้กับตัวเองนะ เฉพาะลงทุนเรียนรู้กับตัวเองข้อนี้มันทำให้เราสามารถทำอะไรได้เยอะแยะเมื่อเราทำอะไรได้เยอะแยะเนี่ยมันได้ผลตอบแทนมาเป็นเงินใช่ไหมเมื่อเรามีเงินเยอะๆเราก็ไปลงทุนสิ่งอื่นๆต่อ นะฮะ แค่นี้นะฮะยังไงวันนี้ขอบคุณนะฮะที่เข้ามาเรียนในโฮมรูมก่อนเรียน ผมฝากไว้แค่20นาทีก่อนนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามเรียนต่อกันใน คู่มือที่2นะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะขอบคุณครับ